รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อทั้งสี่สาวต้องไปทำภารกิจที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี
รับรองว่าวันนี้เนี่ย มีแขกรับเชิญมาร่วมรายการ ใช่แล้ว
และแขกรับเชิญในวันนี้ก็คือ
เขาเรียกว่ากดไหลย้อน เขาเรียกว่ากดไหลย้อน
น้องปอ AF7
รู้หรือเปล่าคะว่ามาร่วมรายการกับพวกเราเนี่ย ภารกิจเราไม่ใช่ง่ายๆนะ
โอ้ชิวครับสบายสบายวิ่งกระสอบแล้วก็แต่งตัวเป็นตัวด้วง
และภารกิจในวันนี้ก็คือ
เมื่อแบ่งออกเป็น2ทีมแล้ว ให้ทีมที่ชนะไปทำภารกิจที่1คือเรียนรู้การเลี้ยงด้วงสาคูทุกขั้นตอน ที่ฟาร์มด้วงสาคูตำบลบ่อทอง ส่วนทีมแพ้เนี่ยให้ไปทำภารกิจที่2ก็คือช่วยลุงอู๋เจ้าของสวนพริกที่ตำบลเกษตรสุวรรณครับเก็บพริกในไร่ให้ได้1แถว เมื่อทุกคนเสร็จภารกิจแล้วให้นำผลผลิตของทั้งสองสิ่งนี้มาประกอบเป็นอาหารให้สำเร็จครับ
สนับสนุนการผจญภัยโดย AJ DVD Home Theater
สวัสดีค่ะ พวกเราพิธีกรรายการสี่สาวผจญภัยค่ะ เพราะพวกเรามีภารกิจ
ค้นหาผู้โชคดีที่จะมาร่วมผจญภัยกับพวกเราสี่สาวผจญภัยตัวเราครั้งที่1ตอนสร้างบ้านให้ป่าใต้ฟ้าสีคราม
แต่ละคน แพทเลือกคนนี้ค่ะเขาดูเกรงดีอะค่ะ ชูนิ้วสองข้างแล้วก็ยิ้มแบบสว่างเปิดมากอะ
มันดูชิลแล้วก็ดูพี่เขาแบบมีความสนุกสนานร่าเริง
ส่วนลี่นะคะ เลือกรูปนี้ค่ะ คือดูแล้วเนี่ยดูเป็นคนที่เขาแบบมีความเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างนี้
ส่วนของแนทตี้นะคะนี่ ชอบตรงที่ว่าพี่เขาเป็นคนเสียสละมาก ตรงไหนรู้ไหมคะเขาลงไปให้ปลาตอดค่ะคุณ
ไม่ใช่แล้ว
และนี่คือผู้โชคดีทั้ง 4 ท่านจากจำนวนผู้ร่วมสนุกกว่า 300 คน ที่ได้ไปร่วมกิจกรรม 4 สาวผจญภัยโกอราวครั้งที่ 1 ตอนสร้างบ้านให้ปลาใต้ฟ้าสีคราม
นอกจากนี้นะคะก็จะได้มากระทบไหล่กับพวกเราพิธีกรสี่สาวสวยจากรายการสี่สาวผจญภัยค่ะ
โดยเราจะเดินทางไปที่จังหวัดกระบี่นะคะ ในวันที่ 17-19 มิถุนายนนี้
เพราะฉะนั้นนะคะ เตรียมพละกำลังของคุณและแพ็คกระเป๋าให้พร้อมสำหรับการผจญภัยกับพวกเรา ในกิจกรรมสี่สาวผจญภัยโกราวตอน สร้างบ้านให้ปลาใต้ฟ้าสีครามแล้วมาพบกันค่ะทุกคน
และสามารถติดตามชมภาพบรรยากาศกิจกรรมสุดสนุกในครั้งนี้ได้ในวันอังคารที่ 25 มิถุนายนนี้
โอ้ นี่แหละครับด้วงสาคูที่เราไม่ค่อยอยากตามหามัน ครับเราอยากรู้ว่ามันโตมาเป็นไอ้กระดีกระดีอย่างนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับเราก็ต้องเลี้ยงมันเริ่มจากตัวเล็กที่หนึ่ง
เล็ก
นี่ตัวเล็ก
เล็กๆน้อยๆก่อน
แล้วก็โตขึ้นมาพอมันใหญ่เต็มที่เราก็คัดตัวที่ใหญ่ๆอ้วนเนี่ยมาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ
แล้วมันกินอะไรให้มันเป็นอาหารนะ
ถ้า ส่วนใหญ่ก็จะกินสาคู
กินสาคู
ต้นสาคูไม่ใช่สาคูไส้หมู
ครับครับ
คือถ้ามันเป็นโตเต็มที่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้เอามะพร้าวเนี่ยแล้วเปลือกมะพร้าวเนี่ย ให้เขาเขาก็จะเอามาพันตัวเขา พันตัวเป็นดักแด้เสร็จแล้วพอถึงเวลาเขาก็จะเจาะ ไอ้ตัวที่เขาพันตัวดักแด้นี้ออกมา เสร็จแล้ว
เป็นแมลง
ก็จะเป็นแมลงปีกแข็ง
ครับ
คุยกันมาจะขนาดนี้แล้วอยากจะเห็นหน้าตาพ่อแม่เขาไหม
มาครับมาเดี๋ยวผมเปิด
พาพวกหนูไปดูหน่อยค่ะ
มันก็จะเหมือน
มันไม่บินใช่ไหม
บินครับบิน อันนี้ตัวผู้
ต่างกันยังไงคะอันไหนลองเปรียบเทียบกัน
เราดูที่ งวงของมันนะ งวงของมันเนี่ยปลายงวงเนี่ยมันจะมี
ยาวๆอย่างนี้
ครับผม
มันจะมีขนอยู่ตรงปลาย
อ๋อ แต่ในตัวเมีย
จะไม่มี
ภารกิจเข้าค่ะทุกคน
ให้ผู้ร่วมปฏิบัติภารกิจและพิธีกรรายการหนึ่งคนแข่งกันคัดด้วงในเวลา 5 นาที โดยพิธีกรอีกคนเป็นคนจับเวลามีข้อแม้ว่าจะต้องคัดไปเต้นโกรธไหลย้อนไปด้วย และใครคัดด้วงออกมาได้เยอะกว่าถือว่าชนะ
อย่างนั้นเราไปทำภารกิจกันเลยค่ะ พร้อมไหมยังคะ
ครับ
พร้อมค่ะพร้อมแล้วไปเลยค่ะเริ่มเลยเต้นนะคะไหนเต้นไหนเต้นเพลงต้องเต้น เต้นไปเต้นเย็บ
มันตัวใหญ่กว่าปกติมากอ่ะ
น้องปอเต้น
เขาเรียกว่าคนอย่าเพิ่งลงมานี่อย่าเลยโอ๊ยโอ๊ย
2 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ
เรียกว่ากดไหล
ดีมากค่ะ แนทตี้ได้เป็น10 ตัวแล้วปอ3 นาทีผ่านไปค่ะ3 นาทีแล้ว เต้นค่ะอย่าลืมเต้นค่ะ หมดเวลาแล้วหยุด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  ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มนับกันทีละตัวเลย1ค่ะ
2 1ดีคะ1เหมือนกันอ่ะ2มีไหม
2 3
4ครับ
7 ไป 8
9
9เขาเรียกว่ากดไหลย้อน
1
11 11
3
3
14
14
15
แล้ว เล่นอีกทีนี่เทเลยนะ
17 17
คุณทำร้ายแขกรับเชิญได้ไงเนี่ยโอ้โดน
ผมยังเหลือเห็นไหมผมยังเหลือ2ตัวพอชนะครับผมเขาเรียกว่ากดไหลย้อน
อ้าวภารกิจเข้า
ให้พิธีกรทั้งสองสาวและผู้ร่วมปฏิบัติภารกิจใช้ปากหยิบเหรียญในถาดในเวลา 3 นาทีครับทำทีละคนให้ได้เงินมากที่สุด เพื่อนำไปซื้อของมาปรุงอาหารเย็นนี้ โดยต้องซื้อน้ำปลามะนาวน้ำตาลน้ำมันและกระเทียม กติกามีอยู่ว่า ให้คาบเหรียญในถาดที่มีด้วงสาคูอยู่ด้วย
มันชักไม่ธรรมดาแล้วสิ จริงเหรอด้วยอ่ะ
ให้
แบบนี้เหรอ
ให้มีเนียนเนียนตีเนียนอยู่ ให้ได้เหรียญเยอะที่สุดสำหรับไปทำกับข้าวเย็นนี้ข้าวเย็นนี้ข้าวเย็นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะไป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 ค่ะ
เมื่อปอชัชและแนทตี้ขัดด้วงเสร็จแล้ว ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อว่า ภารกิจต่อไปจะเป็นอย่างไร และภารกิจเก็บพริกในสวนของปาล์มและลิลลี่ จะโหดขนาดไหนห้ามพลาดครับ
MCOT Talent Audition Project เวทีของการค้นหาหนุ่มหล่อสาวสวยที่มีอายุระหว่าง 15-23 ปี บุคลิกดี มีความมั่นใจ เพื่อเป็นศิลปินในสังกัดบมจ.อสมท และเป็นพิธีกรหน้าใหม่ในวงการบันเทิง สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ 22 มิถุนายนนี้ที่ www.facebook.com/mcottalent หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษโทร 02-201-6269 พิธีกรคนต่อไปอาจเป็นคุณ สนับสนุนการผจญภัยโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ
อย่างที่เราทราบกติกากันไปแล้วนะคะว่าภารกิจนี้เราจะต้องมาช่วยกันคาบเหรียญในถาดที่มีตัวด้วงสาคูอยู่ด้วยอะค่ะพี่น้องครับ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคาบขึ้นมาแล้วเนี่ยทุกคนต้องวิ่งอ้อมโต๊ะไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเหรียญไปปล่อยไว้ในแก้วนั้นค่ะเสร็จแล้วก็วิ่งกลับมาอีกรอบนึงแล้วก็มาคาบเหรียญต่อไปทำอย่างนี้ทีละ1คนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจับเวลา3 นาทีนะคะ โดยพี่พงษ์จะเป็นคนจับเวลาให้พร้อมยังคะ
พร้อมครับ
เริ่มได้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเป็นกำลังใจให้เร็วเข้า ปอสู้สู้ปอสู้สู้ปอสู้สู้ เย้
ไป ต่อ
มา เย้ ไปสู้สู้จัดสู้สู้ เรียนได้แล้วค่ะ
จัดสู้สู้จัดสู้สู้
ไปต่อเลยนะจีแล้ว
โอ้ไม่ได้เพราะมึงเข้าโต๊ะนี่แหละ
นะสิสู้สู้สู้หน่อยนะ เร็วค่ะนะ กลับมาแล้วกลับมา
เอา10 วินะครับ 9
8 7
6 5นะครับ
4
4 วินะ
5 2
เย้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามานับเหรียญในแก้วกัน
10 20 30 40 50 60 70 80 80 90 100
100 บาท วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พงษ์มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาอยู่กับพวกหนูในวันนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ให้ความรู้พวกเราด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้วง
ขอด้วง
สาคูไปทำอาหาร
ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้
เย้
พี่ลี่นู่นไงมีคนเก็บพริกอยู่ตรงนู้นไง
ไหนอะ
รีบเดิน
อ๋อคนนั้นเหรอ เออเราไปถามเขาดู
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออใช่คุณพี่อู๋หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะพอดีว่าวันนี้ค่ะปาล์มกับพี่ลิลลี่ค่ะ ก็มีภารกิจที่เราต้องมาเก็บพริกหนึ่งแถวค่ะ
แล้วก็แบบจะขอกลับไปทำอาหารเย็นด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะว่าแต่พี่อู๋คะปลูกพริกอะไรบ้างอะคะ
มีพริกขี้หนูสวนครับ
เนื้อที่ทั้งหมดที่แบบสวนนี้มีเท่าไหร่เหรอคะ
แปลงนี้ประมาณสัก3 ไร่ครับ
3 ไร่นี่มันจะมีต้นพริกประมาณกี่ต้นนะคะ
สัก 4,000 ต้น
การปลูกพริกนี่มันยากไหมคะ ต้นพริกแต่ละต้น
ใช่ค่ะ
ไม่ยากหรอกครับขั้นตอนแรกเราก็เอาเม็ดแดงๆเนี่ยก็ไปเพาะใส่แปลงก่อน
แล้วปลูกเนี่ยนานไหมคะถึงจะโตเพื่อที่จะเก็บผลผลิต
อายุของเขา
มากินได้อะไรเงี้ยค่ะ
3 เดือน
3 เดือน
ตั้งแต่เราเริ่มลงพื้นที่
ว่าแต่หนูยังไม่รู้วิธีการเก็บพริกเลยค่ะ
แล้วก็มือจับหน่อย
ค่ะ เอามือจับยัง
จับประคองก้าน กิ่งก้านเขาไว้
ค่ะ
แล้วเราอีกข้างนึงเราก็เด็ดไป
คือสามารถเก็บได้หมดทุกสีเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
หนูสังเกตเห็นมันมีสีแดงสีเขียวสีส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับได้ได้ได้แต่เราต้องเอาเม็ดที่เขาโตหน่อย
ลี่กับปามก็ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสวนพริกที่นี่ค่ะไงก็พวกเราสองคนก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้าไงก็เราไปเก็บพริกกันต่อดีกว่า
ไปพี่อูเราไป
ครับ
ไป
เก็บพริกกันต่อเลยค่ะ เย้ตามพี่อูไป
เย้ เป็นไงบ้างปาล์ม เก็บเงียบเลยนะ
มันรู้สึกเบื่อเบื่อแล้วว่าไม่เห็นจะมีอะไรตื่นเต้นตื่น
เอางี้พี่มีไอเดียก็คือ
เกมอะไร
เป่ายิ่งฉุบกินพริก ก็เป่ายิ่งฉุบใครแพ้นะก็ต้องกินพริก ให้หมด1 เม็ด
โอ้โห พี่ลี่ออกฉันลี่ออกฉัน
อะไร
ไม่เอาพี่ลี่โกงไม่ยอมด้วย
ไม่ได้โกงเลยไม่อยากกินนะดิ
กินก็ได้
ไม่กล้าสิ
เม็ดไหนดีอ่ะ
เอาเนี้ยแหละเม็ดแดงๆ
โอ้โห
เป็นไงบ้าง <laughs> ไม่เผ็ดใช่ไหมมันเม็ดนิดเดียว
ไม่เผ็ด โอ๊ย โอ๊ย พี่ตกไงพี่ลี่โอ๊ยแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอ๊ย
โอ้ ย
ตกไปได้ยังไงก็ไม่รู้ก็กินแล้วอ่ะ เอามาเป่าใหม่อีกหนึ่งรอบไม่ต้องเลย
ไม่เชื่อเลยอ่ะมา อ้าว
สำหรับพี่ลี่แล้ว
จะอย่างเงี้ยแต่มันเป็นอย่างเงี้ย
เม็ดนี้น่าจะโอเคนะคะ อ่ะพี่ลี่อ่ะหนูว่า ป้อนดีกว่าค่ะมันดูน่ารักดีอ่ะ
เฮ้ยไม่เหรอ
เก่งมากเลยเป็นไงบ้างเป็นไงคะ
ทำไมไม่เห็นเผ็ดเลยอ่ะ
จริงไหมเนี่ยพี่ลี่ ไม่เผ็ดเลยเหรอ
กลืนไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยถือว่าเก่งนะเนี่ย
น้ำค่ะขอน้ำด้วย
ไม่ต้องเลยมานี่
ไม่มีน้ำเหรอ
โอ้ยแต่ ช่วยกันยกเลยนั่นแหละเห็นไหมใครบอกให้สรรหาเกมกินพริกอ่ะโอ้โห
ตรงนี้เลย เย้ พี่ลี่ เย้ ในที่สุดพวกเราสองคนก็เก็บพริกหนึ่งแถวสำเร็จ
พี่ว่าเดี๋ยวเราเอาพริกเนี่ยไปเตรียมประกอบอาหารดีกว่าเนาะ
ใช่ไปงั้นเดี๋ยวเราไป
เมื่อภารกิจการเก็บพริกสำเร็จ ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อว่า ปอชัดและแนทตี้จะซื้อของได้ครบหรือไม่
แต่ว่าพวกเราต้องซื้อ5อย่างแล้วจะพอเหรอ
ห้ามพลาดครับ
mcot Talent Audition Project เวทีของการค้นหาหนุ่มหล่อสาวสวยที่มีอายุระหว่าง 15-23 ปี บุคลิกดี มีความมั่นใจ เพื่อเป็นศิลปินในสังกัดบมจอสมท และเป็นพิธีกรหน้าใหม่ในวงการบันเทิง สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ 22 มิถุนายนนี้ที่ www.facebook.com/mcottalent หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษโทร 02-201-6269 พิธีกรคนต่อไปอาจเป็นคุณ
พวกเราต้องซื้ออะไรบ้างนะ
น้ำปลา
มะนาว
น้ำตาล
กระเทียม
น้ำมัน
5 อย่างแล้วจะพอเหรอ นั่นน่ะสิ อุ้ย
เนี่ยต้องพอแหละเขาให้มาเท่านี้ก็ต้องพอเท่านี้
เนาะ
ไม่น่ามีปัญหา
มะนาวขายยังไงอะคะ3ใบ20 3ใบ20งั้นเราซื้อพี่เขาไปเถอะ3ใบ จ่ายแล้วค่ะน้องปอ
ไปเหลือ80 บาท กระเทียมครับกระเทียม
นี่ กระเทียมขายยังไงอะคะ
10 บาท
บาท
ลดได้ปะคะ5 บาทเนี่ย
นี่บอกไม่ใจ
5 บาทได้ด้วย
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
12 บาท
15 บวก 7 22 บวก 5 27 บวก
15 เป็น 42
42 15 40 บาท
ขอบคุณครับเต็ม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 
ได้ เต็ม
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
อ้าวอ้าวอ้าว
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
มาซื้อร้านนี้ค่ะ แม่ค้าใจดีมากค่ะขอบคุณนะคะ
พี่ลี่หนูว่านี้เราก็มารอตั้งนานแล้วนะ
พี่ว่านะ เราสองคนอะช่วยกันเด็ดพริกกันก่อนดีกว่าเนาะ
อะไรครับบ่นอะไร
นั่นน่ะดิ
มาแล้วมาแล้วนี่เลย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าว่าทำไม
เนี่ยเหรอด้วงสาคูปะ
ถูกต้องเลย น่ารักน่าเอ็นดู ตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วอันนั้นนะคะเหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันแต่อันนี้เป็น
พร้อมปรุงอาหาร
แบบ พร้อมปรุงอาหารแล้ว
แต่ว่าดูจากเครื่องปรุงในวันนี้แล้วเนี่ยเมนูที่เราทำเนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็นน้ำจิ้มนะ
จริงเหรอ
ใช่
มีแปลว่าน้องปอนี่มีความรู้ชำนาญการในเรื่องการทำน้ำจิ้ม
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
ตำเป็นแต่เกิดครับ
โอ้โห
เราทุกคนต้องกินด้วงนี้ใช่ไหม
แน่นอนสิคะ เพราะว่าด้วงเนี้ยสามารถนำมาปรุงอาหารรับประทานกันได้ เริ่มเลยค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
สุดยอดอ่ะ
อร่อยดีนะ
ภารกิจของเราก็สำเร็จไปเรียบร้อย
เป็นไงบ้างคะน้องปอมาผจญภัยกับพวกเราทั้งสี่สาวเนี่ยสนุกไหม
สนุกมากมีครบทุกรสเลย สนุกสนานได้ความกลัวตื่นเต้นความตื่นเต้นไปด้วยเชื่อว่าหาทำไม่ได้ในชีวิตประจำวัน ปกติแล้วเป็นคนกลัวอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าพอมาที่นี่แล้วเจออะไรที่ไหนก็จะไม่กลัวแล้ว
อย่างนั้นให้น้องปอฝากผลงานหน่อยดีกว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากติดตาม
ครับฝากเพลงสวยย้อนด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมครับผมซิทคอมเรื่อง My Melody 360 องศารักครับผม ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทาง Modern Nine TV นี่เลย เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ อย่าลืมอย่าลืมนายตะวันนายตะวัน
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเรา 5 คนลาไปก่อนพร้อมกับเนี่ยเดี๋ยวจะทานกันต่อให้หมดจานเลยอย่างนี้ดีกว่าไหมคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มาต่อเลย
เขาเรียกว่ากดไหลย้อน
เขาเรียกว่ากดไหลย้อน
สัปดาห์หน้ากับแขกรับเชิญสุดพิเศษ
จอยีไม่ใช่
พร้อมภารกิจสุดฮา และสุดโหด จะมีบทสรุปอย่างไร
ยนคงไม่ลืมแน่นอนค่ะ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ